แข็งแรงแข็งแกร่งกว่าผู้หญิงดังนั้นความภูมิใจในการที่เราเกิดมาเป็นผู้ชายก็คือเราต้องช่วยปกป้องคุ้มครองผู้ที่อ่อนแอกว่าผู้ที่อ่อนแอกว่าก็อาจจะเป็นคนแก่ผู้ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ผู้หญิงหรือว่าเด็กๆอ่าเป็นผู้ชายแข็งแรงต้องช่วยปกป้องคุ้มครอง ได้ค่ะอ่าต่อมาคือเป็นอะไรคะ อ่าอย่างนักเรียนลองสังเกตทุกๆห้องเลยส่วนใหญ่จะให้ผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นหัวหน้าห้อง เออส่วนใหญ่ผู้ชายจะได้เป็นหัวหน้าห้องเพราะว่ายังไงคะผู้ชายเขามีลักษณะความเป็นผู้นำใช่แล้วมีความแข็งแรงอ่าพอนักเรียนผู้ชายที่โตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ ในอนาคตนักเรียนก็ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้นำครอบครัวนะคะ อ่าความภูมิใจต่อมาก็คือ อ่า มีความอดทนและกล้าหาญในบางอาชีพก็จะให้ผู้ชายอ่าทำอาชีพเช่น ทหาร ตำรวจในสมัยก่อนจะเป็นหน้าที่หรือว่าเป็นอาชีพของผู้ชายแต่ปัจจุบันอาอาจจะมีผู้หญิงมาทำอาชีพตำรวจทหารได้ซึ่งเพราะว่าผู้ชายเขามีความอดทนและมีความกล้าหาญนะคะอ่าเราควรจะภูมิใจไว้มีไหมคะ ชนละวัดหรือเปล่าตัวใหญ่ๆแต่ว่าไปเจอหนอนตัวหนึ่งกรี๊ดแทบบ้านแตกมีไหมคะ อ่า ติวเตอร์ ติวเตอร์กลัวหนูไหมคะ อ่าไม่กลัวแสดงว่าติวเตอร์มีความอดทนและกล้าหาญหรือว่ามีความเออแข็งแกร่ง อ่าต่อมา อ่ามีจิตใจเข้มแข็งหนักแน่นเพื่อที่จะไว้สามารถปกป้องคนที่อ่อนแอกว่าได้อันนี้ใครเอ่ย อ่าสุทธิภาพเป็นไงคะเพื่อนแข็งแรงไหมคะ อ่าเพราะสุทธิภาพเป็นเพศชายจึงแข็งแรง <laughs> อ่าต่อมา สามารถ เอออย่างงานที่ใช้แรงมากเช่น ก่อสร้าง ทำอะไรอีกเอ่ยทำงานหนักๆอ่ะผู้ชายเนี่ยควรจะภูมิใจที่ว่าตัวเองได้ทำงานหนักเพราะว่าตัวเองมีแรงเยอะอ่า ต่อไปมาดู ความภูมิใจใน อ่าสำหรับผู้หญิงหนูต้องควร หนูควรจะภูมิใจและดีใจที่เกิดมาเป็นผู้หญิงเพราะอะไรรู้ไหมเอามาดูกันเพราะว่าเพศหญิงเนี่ยเป็นผู้ตั้งครรภ์ อ่าและให้กำเนิดบุตรซึ่งผู้ชายตั้งครรภ์ได้ไหมคะ อ่า อ่าเราต้องดีใจแล้วว่าผู้ชายตั้งครรภ์ไม่ได้เราตั้งครรภ์ได้นะคะอ่าต่อมา ผู้หญิง อ่า ผู้หญิงเนี่ยลักษณะเฉพาะก็คือจะต้องมีความอ่อนโยนมีความละเอียดมีความรอบคอบกว่าผู้ชายโดยธรรมชาตินะคะอ่า ต่อมา ต่อมา ผู้หญิง อย่างตอนนี้หนูเป็นผู้หญิงตอนเด็กๆเนี้ยหนูก็ควรจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน หรือไม่เป็นผู้ชายก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านได้แต่ในอดีตหน้าที่บทบาทของผู้หญิงโดยเฉพาะแล้วเนี่ยจะเป็น ผู้ที่ดูแลบ้านเป็นแม่บ้านแม่สี่เรือนอ่าต้องคอยดูแลความสะอาดและคอยดูแลบุคคลภายในบ้านนอกจากนี้ อ่าอย่างบ้านนักเรียนครอบครัวของนักเรียนใครเป็นคนทำอาหารคะ อ่าคุณแม่ของเราต้องเป็นแม่บ้านคอยทำอาหารให้ทุกคนทานนะคะ อะไรต่อเอ่ย ติวเตอร์บอกว่าบ้านติวเตอร์คุณแม่ไม่ได้ทำอาหารเหรอคะ อ๋อคุณยายกับคุณแม่ช่วยกันทำอ่าอย่างในเรื่องของ การดูแลตนเองผู้หญิง เรานอกจากจะดูแลคนอื่นแล้วเราก็ต้องดูแลตัวผู้หญิงเองนอกจากนี้ผู้หญิงเนี่ย สามารถที่จะเป็นผู้นำได้อย่างปัจจุบันเรามีนายกรัฐมนตรีเป็นอะไรคะ คนใหม่เป็นผู้หญิงคนแรกของประเทศเราเห็นไหมผู้หญิงสามารถเป็นผู้นำได้ทั้งเป็นผู้นำครอบครัวหรือว่าเป็นผู้นำประเทศของเราได้ผู้หญิงก็เก่งเหมือนผู้ชายได้นะคะ อ้าวจบแล้ว เวลาเหลือมีกิจกรรมให้นักเรียนทำอย่างที่คุณครูไปบอกไว้แล้วว่า สำหรับนักเรียนวังไกลกังวลคุณครูให้เตรียมอะไรมาคะ ให้เตรียมรูปถ่ายตัวเองมาถ้านักเรียนไม่มี ให้นักเรียนวาดภาพหรือติดภาพของตนเองแล้วบอกเพศของตนพร้อมเขียนลักษณะความเป็นเพศของตน ไหนใครเอาภาพมาบ้างคะ อาฮิรัน <laughs> อ่ามีเพื่อนของเรานำภาพมาให้ดู อันนี้เป็นใครเอ่ย เป็นใครคะ เป็นของเด็กชายฮิรันสุวรรณโนภาพนี้เขาไปไหนมาเอ่ย อ๋อน่าจะเป็นไร่องุ่นตอนนั้น ตอนนั้น ตอนนั้นฮิรันเพิ่งไปบวชมาเหรอคะ ทำไมหัวโล้น อ่าดูนะ อ่ามาดูอีกคนหนึ่งใครเอ่ย ของใครคะนี่ ของใครเอ่ย ของใครคะ อันนี้เป็นสมัยทารกเด็กๆ <laughs> น่ารักเออ ตอนนี้โตแล้วตอนนี้เป็นรูปสมัยเด็กๆเอามาดูอีกคนหนึ่ง ใครเอ่ย อันนี้เป็นแฟนโสภิดาด้วยหรือเปล่าคะ พี่ชาย อ๋อเป็นพี่ชาย เอาได้ได้ใบงานและเขียนชื่อเลยค่ะ เอามาดูอีกรูปหนึ่งนี่นี่คนนี้คนนี้สวยคนนี้สวย ใครเอ่ย อ่านิชการนั่นเองโอ้โหใส่ชุดสีชมพูเรียบร้อยน่ารัก เอามาดูอีกคนหนึ่งคนนี้ก็น่ารัก ทำท่าแอบแบล ใครคะใครคะ อ่า เป็นไงคะน่ารักไหมอ่าเอาไปติดลงในใบงานได้เลยมีอีกคนนึงเป็นหนุ่มหล่อ อ่ะหนูส่งให้เพื่อนหน่อย โอ้อันนี้ลูกอาจจะเล็กนิดนึง ใครคะ กาซิดิตหรือว่าติวเตอร์เป็นไงหน้าตาเหมือนโดนบังคับให้ถ่ายรูป นี่ร้องไห้หรือเปล่าเอ่ย อ่าหล่อมากค่ะหล่อมากขอบคุณที่นำรูปมาด้วยแต่ถ้านักเรียนคนไหนที่ไม่ได้นำรูปมาไม่เป็นไรเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันอะไรคะ เออเป็นวันหยุดเป็นวันศุกร์วันเสาร์ก็นำใบงานไปทำต่อที่บ้านได้ถ้าทำไม่เสร็จถ้าทำเสร็จแล้วก็เอาใบงานไปติดรูปของตนเองได้หรือนักเรียนปลายทางที่หนูทำด้วยหนูอาจจะวาดรูปตนเองก็ได้นะคะ อ่า ใบกิจกรรม เขียนชื่อเสร็จหรือยังคะ อ่าถ้าเขียนชื่อเสร็จแล้วนักเรียนเห็นตรงคำว่าฉันเป็นไหมคะ อ่า ฉันเป็น จะมีช่องผู้ชายและผู้หญิง อ่าถ้าใครเป็นผู้ชาย อาจจะอาจจะระบายสีหรือว่าเช็คถูกไป ค่ะขีดถูกก็ได้ค่ะ ขีดถูกไปว่าเป็นเพศอะไรเสร็จแล้วให้นักเรียนบอกลักษณะความเป็นเพศของนักเรียนอ่าเราเรียนไปแล้วเมื่อกี้ลักษณะความเป็นเพศถ้าเป็นเพศชายลักษณะของความเป็นเพศชายเป็นยังไงบ้างคะกรลักษณ์ เป็นยังไงบ้างคะกรลักษณ์ลักษณะเพศชาย อะไรนะคะฮิรันอ่ะให้ฮิรันตอบสิคะ ยังไงนะคะ
มีการเสียสละให้ผู้หญิง
เออมีความเสียสละมีอะไรอีกผู้ชาย เขียนไปเลยค่ะมีความเสียสละเออติวเตอร์ตอบต้องมีความเข้มแข็งอ่ะให้เวลาเขียน มีความอดทนอ่ะเขียนไปได้แล้วลักษณะ แล้วลักษณะความเป็นเพศ ของผู้หญิงล่ะคะ เออพูดจาอ่อนหวานหนูก็เขียนลงไปมีอะไรอีกเรียบร้อยรักนวลสงวนตัว พูดจาเพราะ อะไรอีกช่วยเหลือทำงานบ้านมีอะไรอีก แต่งกายสะอาด อาเขียนไปเลยนะคะ อาเขียนไปค่ะ ถ้า นักเรียนไม่เสร็จยังไงไว้ไปทำต่อที่บ้านนะคะเพราะว่าวันนี้ เวลาของครูหมดหรือยังเอ่ยอ้าหมดแล้วเดี๋ยวไว้